วันนี้เตรียมตัวไปทอดกฐินที่วัดนะคะ ไปเราไปดูกันเราไปทอดกฐินกันนะคะวันนี้ทำบุญค่ะ ประจำปีนะคะรับกฐินไว้ แล้วก็จะเอาบุญนี้ฝากส่งไปถึงเพื่อนทุกๆคน FC และท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะคะขอให้ได้รับบุญทั่วถึงกันทุกคนจ้าไปค่ะ ไปวัดค่ะ วันนี้พา FC ไปทำบุญนะคะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกมาทำบุญทอดกฐินสามัคคีวัดแพะโคกนะคะ ก็น้าสาวเป็นผู้ใหญ่ใจดีสำหรับยายการนะคะที่ท่านรับว่าเราเป็นหลานก็ดูแลท่านใจดีมากท่านชอบทำบุญนะคะก็เราได้มาอยู่ร่วมกันก็ทำบุญทำทานไปด้วยกันนะคะก็เปรียบเสมือนเป็นแม่คนหนึ่งนะคะเป็นแม่ของเรานะคะก็ต้องดูแลกันไปนะคะอันนี้จะเป็นโดนัทนะคะโดนัทก็ลูกชายก็เอามาออกโรงทานด้วยนะคะ200กว่าชิ้นนะคะวันนี้ก็ไม่พอค่ะแขกเยอะคนมาเยอะจะไม่พอนะคะนะคะยายการก็ได้รับไว้2กองนะคะลูก2คนอันนี้หลานชายนะคะลูก2คนลูกสาวลูกชายรับให้ทำให้พาครอบครัวมานะคะพาครอบครัวมาทอดกฐินสามัคคีวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปให้ยายการนะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เจ็บได้จนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีโชคมีชัยนะคะโอ้ยายการนี้ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาขอบคุณนะคะก็ขอให้ทุกคนจงมีโชคมีชัยสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาเหมือนแม่น้ำคงคาไหลไม่เคยขาดสายนะคะกินไม่หมดใช้ไม่เสี่ยงนะคะขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีนะคะทุกคนโชคดีมีชัยค่ะ